อนพฤศจิกายนนะครับผม มาดูหุ้นไทยเช้านะครับ อาจารย์พิมพ์ฝากเลขมาแล้วนะครับ วันนี้ไทยเช้าเด่นนะครับผม เด่นก็จะเป็นแปดและสามนะครับผม ก็จะได้ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็น สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สามแปดมีแล้ว สามเก้า นะครับ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับ หลักร้อย เป็นหนึ่งและเจ็ดนะครับ ก็จะได้ หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า นะครับ หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า แล้วก็ หนึ่งสามศูนย์ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น เจ็ด แปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดห้า เจ็ดสามหก เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า แล้วก็เจ็ดสามศูนย์ นะครับ โอเค สำหรับคลิปหวยหุ้นไทยเช้าช่องเก้านะครับ เด่น แปดสาม ในรอบวันที่สามนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ